ละครสั้นเรื่อง พ่อรักน้องมากกว่าพี่ ไปรับชมกันเลยค่ะ นี่ลูก เดี๋ยวพ่อไปส่งน้องที่เนอร์เซอรี่ก่อนนะ หนูอยู่บ้านได้ไหม อะไรกัน หนูก็ต้องไปโรงเรียนเหมือนกันไหมอะเออพ่อลืมไปขอโทษได้ไหมล่ะ โอเค โอเคก็ได้ พ่อที่หนูบอกพ่อว่าพ่อสั่งหมึกกรุบให้หน่อย พ่อสั่งหรือยังอะยังเลยอะอ้าวทำไมล่ะ ก็น้องไม่ได้อยากกินนี่ แต่หนูอยากกินนะคะ มันเผ็ดน้องกินไม่ได้ พ่อก็เลยไม่ได้สั่ง แต่หนูก็อยากกินคนเดียวไง ไม่ได้ ทุกอย่างต้องแบ่งให้น้องกินหมดเข้าใจไหมโหอะไรอ่ะ หนูอยากกินคนเดียว ไม่ได้ เป็นพี่น้องกันก็ต้องรักกันสิ โห พ่ออ่ะ ไม่ต้องมาโห พ่อขา อะไรจีจีอ้อเอือโอ้ my god เดินกลับดีกว่านะลูกนะ <laughs> หนูอยากกินช็อกโกแลตค่ะ ช็อกโกแลตเหรอ เดี๋ยวพ่อสั่งให้นะ เอาแบบพรีเมียมเกรดเอเลยไหม เอาค่ะ หนูอยากได้ เอาให้แมว ไม่ได้นะลูก แมวเอาไปให้ เอ้ย ช็อกโกแลตเอาไปให้แมวไม่ได้ เดี๋ยวน้องจะตุยนะ อ้าวเหรอคะ เดี๋ยวพ่อไปส่งนะ อ้าวทำไมพ่อยังสั่งให้จีจี้ได้เลย ก็ช็อกโกแลตกินได้ไง หนูก็กินกับน้องได้ โอ้ อะไรอ่ะ หนูก็อยากกินหมึกกรุบเหมือนกันนะ ไม่เอา อันนั้นไม่ดีสำหรับเด็ก เด็กยังกินไม่ค่อยได้ มันเผ็ดนะ โหทำไมน้องยังสั่งได้อ่ะ พ่อนี่ รักน้องมากกว่าพี่ ไม่ต้องเลย ไปไปเข้าเรียนแล้วเชอะงอนแล้ว โอเค วันนี้ลาหยุดก็ได้นะลูก เพราะว่าพ่อจะพามากินร้านนี้ ซูชิ อันเนี้ยร้านดังมากเลยนะลูก บอกเลยว่าอร่อยมาก โมเดลอยากมากินมากแต่พ่ออะไม่ค่อยอยากให้โมเดลมากินสักเท่าไหร่ มันเดี๋ยวมันอ้วน เดี๋ยวน้ำหนักขึ้น นี่มีการซูม อร่อยมากเลยค่ะ หนูอยากกินอะไรไหม เดี๋ยวพ่อซื้อให้กินหมดเลย อยากกินสายไหมค่ะ สายไหมเหรอ ได้เลย เดี๋ยวพ่อไปซื้อให้นะ ค่ะ อร่อยมาก อิ่มยังลูกพ่ออิ่มแล้วนะ อิ่มแล้วค่ะ กี่บาทครับ 2,000 ครับ โอเค 2,000 จิ๊บจอย สายเปย์ละ นี่ครับ ขอบคุณครับ อยากกินสายไหมใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
นี่โอเค ร้านสายไหม อันนี้ร้านน้ำแข็ง อันนี้ร้านช็อกโกแลตเอ้ยกล้วยชุบช็อกโกแลต อู้น่ากินฮะ อันนี้คือถังหูลู่ นี่ไงสายไหม เอาสายไหมรสอะไรดี มีรส candy รสสตรอเบอรี่ เลมอน องุ่น รสอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็รสกาแฟมัทฉะ เอาอะไรดีลูก
เอาสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่
<laughs> พ่อซื้อให้แล้วนะ อ่ะ ลองกินดู
ขอบคุณค่ะ อืมอร่อย อยากกินอีก อยากกินอีก
ได้เลย อยากกินรสไหนอีก
เอารสองุ่น
โอเคองุ่น อันนี้พ่อชอบมากเลยนะองุ่นเนี่ย
ขอบคุณค่ะ นี่หูอร่อยอร่อยมันดีมาก แบบ feel ดีมากเลย
อิ่มยังลูก
อิ่มแล้วค่ะ
อยากกินอะไรอีกไหม เดี๋ยวพ่อเลี้ยง
เอาลูกโป่ง
ลูกโป่งใช่ไหมได้เลย นี่ก็เงียบเหงาหน่อยนะ เด็กเขาไปโรงเรียนกันคนเยอะจะตอนเย็น อยากได้อันไหน
อยากได้ ลูกโป่งรูปหัวใจค่ะ
ได้เลย อ่ะ นี่นะ
ขอบคุณค่ะ
ว่าช็อปกันเยอะแล้วกลับบ้านไปกันเถอะลูก
โอเคค่ะ แต่พ่อลืมอะไรไปหรือเปล่าคะ
ลืมอะไร
ลืมไปรับพี่อะ
อ้าว ลืมไปเลย โอ้ ลืมได้ไงนี่ แต่ไม่เป็นไรหรอก ไปรับกันเถอะลูก
ไปค่ะ
ถึงละ โอ้ย พี่เขากลับบ้านกันหมดแล้วว่ะเฮ้ยว้ายขอโทษค่ะ เอ๊ะพ่อเราจะมารับไหมเนี่ย หรือว่าลืมฉันไปแล้วนะ โอเค เอ๊ะ อะไรอะลูกโป่งสีชมพูแฮะ ของใครอะสงสัยพ่อน่าจะซื้อมาให้เราแน่เลย มาแล้วค่ะ ขอบคุณนะที่ซื้อลูกโป่งมาให้หนู
อะไร อันนี้ของจีจี้อ่ะอ้าว
จริงเหรอคะ กลับบ้านกลับบ้าน แล้วของหนูอ่ะ ไม่รู้
ทำไมถึงไม่มีของหนูอ่ะ
ก็พ่อหมดแล้วไงเงินน่ะ โห เสียใจจังเลย เดี๋ยวพ่อขอออกไปเคลียร์งานก่อนนะลูก อยู่กันสองคนก่อนนะ ค่ะ
จีจี้ทำไมเธอได้ลูกโป่งล่ะ ไม่รู้พ่อซื้อให้หนู เอามันนี่นะ เอามันนี่ นี่แน่ อ้าว นี่มันของหนูนะพี่ แล้วไง ทำไมพ่อถึงซื้อให้เธอคนเดียว ทำไมไม่ซื้อให้ฉันบ้างล่ะ ไม่รู้ ก็ไปถามพ่อเอาเองสิ พ่อก็รู้นี่ว่าฉันชอบสีชมพูอ่ะ จริงๆ ไม่ได้ซื้อให้เธอหรอกนะ น่าจะซื้อให้ฉันมากกว่า อะไร พ่อบอกว่าซื้อให้ฉัน เธอมีสิทธิ์อะไร เธอก็ไม่ได้ไปสักหน่อย นี่จีจี้ เธอเป็นเด็กนะ ฉันเป็นผู้ใหญ่ เธอต้อง <laughs> ฉันต้องได้ของมากกว่าเธอ ผู้ใหญ่อะไร เธอก็เป็นเด็กเหมือนกันแหละ โอ๊ย เธอก็แค่อายุแค่ 10 ขวบ ฉันอายุ 5 ขวบ ก็ไม่ได้แตกต่างกันเลยนี่
พ่อกลับมาแล้ว อ้าว ทำไมลูกโป่งของน้องมาอยู่ที่มือโมเดลได้ล่ะ
นั่นไง บอกแล้วมันคือของหนู อ้าว ทำไมพ่อไม่ซื้อให้หนูบ้างล่ะ
พ่อซื้อให้น้องก็คือของน้อง ไม่ใช่ของเธอ เข้าใจไหม
อ้าว แล้วของหนูล่ะอยู่ไหน
ไม่มี อยากซื้อก็ไปซื้อเองสิ เธอโตแล้วนะ
อ้าว
แล้วทำได้ยังไง เธอเอาของน้องไปทั้งที่น้องไม่อนุญาต
อ้าว แต่หนูก็อยากได้เหมือนกันไหมล่ะ ทำไมพ่อไม่ซื้อให้หนูบ้างล่ะ ถ้าพ่อซื้อให้หนู หนูคงไม่แย่งหรอก
ไม่รู้ เธอเอาของน้องมาเดี๋ยวนี้นะ
ไม่ ฮึ เชอะ <laughs> พ่อไม่รักฉันแล้วอ่ะ <laughs>
มานี่เดี๋ยวนี้นะ มานี่ เปิดประตูเดี๋ยวนี้ เปิด ทำไมเอาของน้องไปล่ะ มันไม่เลย
เพี้ย โอ๊ย ทำหนูได้ยังไง
ทำไม
เอาไป เอาไป ขอบคุณ หนูไม่ใช่ลูกของพ่อเหรอ แม่กลับมาหนูจะฟ้องแม่แน่ ว่าพ่อทำแบบนี้กับหนู เชอะ แม่กลับมาแล้วจ้าแม่กลับมาแล้ว คิดถึงแม่จังเลย วันนี้แม่ซื้อของมาให้หนูเต็มไปเลยนะ ว้าจริงเหรอคะ จริงจ้ะ
เอ๊ะเสียงอะไร ลงไปดู เฮ้ยเฮ้ย ทำไมกลับมาเร็วจังอะเฮ้ย เฮ้ย มาแล้วครับ
โมเดลบอกว่าทำไมคุณไม่ซื้อของให้โมเดลด้วย
ก็คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับ ผมอะเห็นว่าจีจี้อะเป็นเด็กอยู่ผมเลยเอาใจมากกว่านิดนึงพอคุณกลับมาผมก็เลยจะตามใจเหมือนเดิมอะครับ
เอ๊ยังไงดี
จริงๆพ่อรักลูกเท่ากันแหละแต่จีจี้แค่ยังเล็กกว่าก็แค่นั้นเองไม่มีอะไรหรอก
อ๋อโอเคเชื่อก็ได้ค่ะ เล่นด้วยกันไหม โอเค แม่มีอะไรจะให้โมเดลด้วยนะ อะไรเหรอคะ ที่หนูบ่นว่าอยากได้หมึกกรุบแม่ซื้อมาให้ทั้งลังเลยนะจ๊ะ เย้
เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆชอบเรื่องนี้กันไหมเอ่ยถ้าใครชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของช่อง Wawa Sakura ด้วยนะจ๊ะบายบายจ้าจุ๊บ